Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet.
สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับยังอยู่กับครูเอ็กซ์เช่นเคยนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับระดับชั้นป .2 นะครับ
Everybody needs a break.
ก่อนอื่นนะครับเด็กๆนำหนังสือเรียนนะครับขึ้นมาดูประกอบเลยนะครับ เราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับสนุกกับทัศนศิลป์นะครับเด็กๆ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาตินะครับ หน้าที่ 21 นะครับเด็กๆ ตัวชี้วัดที่ส1.1 ป 2/3 นะครับสร้างงานทัศนศิลป์ต่างๆ โดยใช้ทัศนธาตุที่เน้นเส้นรูปร่างนะครับ การพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาตินะครับเด็กๆเด็กๆคงจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าวัสดุธรรมชาติก็คือสิ่งของที่มาจากธรรมชาตินั่นเองนะครับเราสามารถนำมาทำเป็นแม่พิมพ์ได้นะครับการพิมพ์แบบนี้นะครับเป็นการพิมพ์แบบวิธีการอย่างง่ายนะครับและเป็นแบบดั้งเดิมมาก่อนนะครับเด็กๆเราจะมาเรียนรู้กันนะครับวันนี้ นะครับเรามาดูนะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ 1. สีโปสเตอร์นะครับหรือสีน้ำก็ได้นะครับกระดาษ แก้วกระบอกใส่น้ำนะครับผ้าสำหรับใส่เช็ดมือนะครับจานสีพู่กันนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับอย่างเช่นก้านผักตบชวาก้านบอนหรือใบไม้เป็นต้นนะครับ นะครับมาดูวิธีที่ 1 กันนะครับ วิธีการพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาตินะครับเตรียมสีโปสเตอร์หรือสีน้ำนะครับใส่จานผสมในน้ำปริมาณที่พอดีนะครับไม่เหลวจนเกินไปนะครับเด็กๆใช้พู่กันกับสีคนให้เข้ากัน 2นะครับนำพู่กันจุ่มสีแล้วทาที่แม่พิมพ์ธรรมชาตินะครับหลังจากนั้นนะครับให้กดลงบนกระดาษในบริเวณที่ต้องการแล้วดึงแม่พิมพ์ออกขึ้นมาทันทีนะครับ 3. ใช้ดินสอสีวาดต่อเติมนะครับเป็นภาพต่างๆตามความคิดของเด็กๆนะครับ ดูซิว่าเด็กๆจะวาดเป็นสิ่งใดนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับแม่พิมพ์ที่เกิดจากวัสดุธรรมชาติกันนะครับมีภาพอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นภาพนี้นะครับก็คือลายเส้นและรูปร่างนะครับในภาพพิมพ์นะครับจะสวยงามเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับลักษณะอันแท้จริงของแม่พิมพ์นั่นเองนะครับก็คือถ้าเรานำสิ่งใดมาก็จะเป็นรูปร่างที่ออกมาอย่างเด่นชัดนะครับอย่างเช่นก้านกล้วยหรือใบไม้นะครับเด็กๆจะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับอย่างผักอย่างนี้นะครับเราจะสามารถตอบได้เลยว่ามันคือพืชชนิดใดหรือเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับครูเอ็กซ์ก็มีนะครับคลิปวิดีโอการสอนนะครับเกี่ยวกับการภาพพิมพ์จากธรรมชาตินะครับมาให้พวกเราลองฝึกทำกันดูนะครับเด็กๆพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปชมพร้อมกันเลยครับ
ภาพหมู่แมลงปอบินตอมดอกไม้สวยๆนี้นะคะ นักเรียนจะต้องใช้แม่พิมพ์ธรรมชาติคือก้านผักตบชวานะคะ ผักตบเราจะนำมาตัดเป็น 90 องศานะคะทำส่วนตัวนะคะ พิมพ์ตรงนี้นะคะ สำหรับ ใบไม้เราใช้ก้านพูนหรือก้านบอนตัดเฉียง 30 องศานะคะ ใช้เป็นทั้งดอกและใบนะคะ จัดทำไว้2อันก็ได้นะคะ และสำหรับ ส่วนหัวเราใช้แม่พิมพ์นี่นะคะ แม่พิมพ์ก้านบูนหรือก้านบอนนะคะ ใช้ขนาดเดียวนะคะ โอเค ลองไปทำกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ ภาพแมลงปอสวยงามเลยใช่ไหมครับเด็กๆนะครับ วันนี้นะครับครูเอ็กซ์ก็ขอสรุปให้พวกเราฟังกันเลยนะครับว่าวัสดุจากธรรมชาตินะครับสามารถนะครับนำมาใช้เป็นแม่พิมพ์ในการพิมพ์ภาพได้อย่างสวยงามนะครับ เพียงแค่เรานะครับจัดสรรเลือกนะครับวัสดุจากธรรมชาติตามใจชอบของพวกเรานะครับและลงมือปฏิบัติธรรมนะครับ เด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะครับครูเอ็กซ์ก็มีการบ้านนะครับให้พวกเรานะครับ ไปสร้างภาพนะครับโดยการพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาตินะครับคนละ1ภาพนะครับ เด็กๆ สามารถนำเลือกวัสดุจากธรรมชาติได้ตามใจชอบเลยนะครับ เด็กๆ แล้วอย่าลืมถ่ายภาพมาส่งคุณครูด้วยนะครับคุณครูเอ็กซ์จะเก็บคะแนนให้นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับครูเอ็กซ์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
And if we want a sun ray,